ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับ จะมาแนะนำการเล่นเพลงเสียงขลุ่ยเรียกนาง เพลงนี้มี เอฟ ซี ขอมาเมื่อวานนะครับ เพลงเสียงขลุ่ยเรียกนางเนี่ย จะเป็นเวอร์ชั่นของทางพี่ Thaithanawut นะครับ <coughs> โดยปกติลุงหนุ่ยก็ไม่ได้เล่นเพลงพวกเพลงลูกทุ่งอะไรหรอกครับ <laughs> แต่เผอิญเพลงเนี้ยเคยร้องได้นะครับ เคยร้องได้แล้วก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ร้องง่ายเล่นง่าย จังหวะก็ธรรมดาเบสิก ก็เลยจะเล่นให้ เอามาเล่นให้ดูกันนะครับ เพลงนี้มีคอร์ด A มี F sharp minor นะครับ แล้วก็มี C sharp minor มี E มี A นะครับ <coughs> การเล่นกีตาร์เนี่ย เนื่องจากว่าเราเล่นคนเดียว แต่เราต้องคิดวิธีการเล่นออกมานะครับ ว่าเราจะเล่นทั้งคอร์ด แล้วก็จังหวะ เราจะคุมมันยังไงนะครับ เราจะคุมจังหวะแล้วก็คอร์ด แล้วก็เมโลดี้ยังไงให้มันได้ทั้งสามเรื่องเนี่ย เราต้องมาคิดครับเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่คิดเราก็เล่นเลย มันก็โคงเคงโคงเคงนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะ อ่า ทีนี้การ intro ของมันนะ มันเป็นอย่างนี้ก็เล่นโดยประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเราเล่นคนเดียวนะครับ เล่นคนเดียว <coughs> ไม่มีใครมา intro โซโล่ให้เรานะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ จับคอร์ด A นะครับ เพื่อนๆ A แล้วก็ดึงสายคู่ สายห้ากับสายสอง เสียงคุยครวญหวนมากับลม พี่สะอื้นฟื้นละทม ค่ำคืนฟื้นคมใจเหงา คุยข้างครวนพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงลีดลิงเว้า พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากมาหายหน้าจากจร สู่กรุงเทพมหานคร ตัดรอนมิตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าคว้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่า เราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง ครับเพลงนี้นะครับถ้าร้องในคาราโอเกะก็ จะได้ฟิลนะครับ <coughs> ทีนี้ จังหวะก็จะเล่นลักษณะนี้ครับเล่นช้าๆไปเรื่อยๆทีนี้เรื่องการที่เราจะตีจังหวะยังไงนะมันก็จะเล่น เกาบวกกับตีนะครับ เกา เกายังไงก็ เบสสามสองสามหนึ่งนะครับสามเบสสามสองสามหนึ่งสองสามสองเบสนะอย่างนี้นะ เสียงคุยครวญหวนมากับลม พี่สะอื้นฟื้นละทม ค่ำคืนฟื้นคมใจเหงา พี่ข้างครวนพี่หวนคะนึงถึง เจ้า เสียงลีดลิงเรา พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว ก็คือตีจังหวะช้าๆบวกกับเกาเข้าไปนะครับ เกาเบสสามสองสามหนึ่งสองสามสองเบสนะครับบางทีมันเล่นแค่ครึ่งห้องแล้วเราก็ นะ ครับเล่นลักษณะนี้นะครับ เบส สามสองสามหนึ่งสองสามสองเบส นะครับเบสสามสองสามหนึ่งสองสามสองเบสนะครับ แล้วก็ กรีดสายลงไปช่วยนะครับ บางช่วงเป็นงั้น <coughs> ทีนี้การ intro นะเพื่อนๆดูนะห้าสองนี้ มันจะเล่นสองรอบนะครับระหว่าง A A กับ A sharp minor A A sharp minor นะครับดูนะ หลังจากนั้นมันก็จะมาเล่นนี่ ระหว่างสายที่ห้ากับสายที่สามดึง ห้ากับสี่แล้วก็มาสี่กับสองนะครับดึงขึ้นมาดูใหม่นะครับ มันจะมาลง A ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆมันจะมาเล่นนี้ สายที่สองช่องที่สองนะ ลง C sharp minor นี่ สายสอง แล้วก็มาสายที่หนึ่งเปิดแล้วก็กดลงมา คอร์ด E ก็จะเป็นเสียงสุดท้ายของการ intro อันนี้ไม่ได้เล่นแบบเป๊ะนะครับมีการพลิกแพลงบางจุดนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ดูใหม่ Intro ก็จบลงแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ มันอาจจะยากนิดนึงสำหรับมือใหม่ บางทีเราไม่ต้องไป ดึงสายคู่หรืออะไรก็ได้ครับ เราใช้เกียร์ขึ้นมาอย่างนี้ เสียงคุยครวญหวนมากับลม พี่สะอื้นฟื้นละทม ค่ำคืนฟื้นข่มใจเหงา พี่ข้างครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงหลีดลิงเรา พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาหายหน้าจากจร สู่กรุงเทพมหานคร ตัดลอนมิตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าฟ้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมอง อืม ก็ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเล่นได้นะครับสำหรับน้องๆที่ขอมาว่าเล่นยังไง ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ จังหวะก็คิดว่าง่ายนะ มือใหม่จังหวะแบบนี้มือใหม่ถนัดเลยแหละ การ intro นะ จาก A ลักษณะนี้ก็ได้นะครับ น้องๆที่ไม่ต้องดึงสายแต่ใช้ เล็บเราเนี่ยตวัดสายรวบขึ้นมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ
เสียงคุยครวญหวนมากับลมพี่สะอึกฟื้นละทม ค่ำคืนฟื้นข่มใจเหงา คุยข้างครวญพี่หวนคะนึง ถึงเจ้า ฟังเสียงหลีดลิงเรา พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาหายหน้าจากจร กรุงเทพมหานคร ตัดลอนมิตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าฟ้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่า เราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมองค์
ครับ เล่นประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ